อันนี้อะไรเนี่ยทำไมตัวหนังสือเล็กจังเวลาเราเขียนคำถามมาส่ง พยายามเขียนตัวโตกว่านี้หน่อยนะแก่แล้วตามองไม่ค่อยเห็น เพิ่งจะเข้ามาใหม่ ฟังธรรมยังไม่ค่อยรู้เรื่องจะทำอย่างไรเหรอ มีหลักการอย่างนี้นะ 1ต้องฟังบ่อยๆ 2ต้องคิดตาม ข้อ3คือต้องปฏิบัติตาม เราฟังอย่างเดียวไม่ได้ไม่เข้าใจหรอกเราต้องปฏิบัติด้วยนะ การฟังธรรมะของคนเราถ้าจะฟังให้เข้าใจ เราต้องฟังซ้ำนะ เหมือนเราอ่านหนังสือ อ่านครั้งแรกครั้งเดียวเนี่ยเรายังไม่เข้าใจ เราก็ต้องอ่านซ้ำสองรอบสามรอบในแต่ละรอบความเข้าใจมันจะมากขึ้นมากขึ้นละเอียดขึ้น สามารถทำให้เราเกิดปิติเกิดสุขได้ แล้วก็ทำให้จิตใจของเราสงบได้ด้วย นะ แล้วก็ เวลาฟังทำสมาธิไปด้วยก็ดีนะ จิตสงบฟังด้วยความสงบ เราจะเข้าใจได้เร็วขึ้น วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องหิริโอตตัปปะสักหน่อยนะ ครั้งหนึ่งพระพุทธองค์เคย พูดเอาไว้เคยตรัสเอาไว้ว่า ความไม่รู้จักละอายตัวเอง และละอายผู้อื่นนั้นจะนำโลกไปสู่ความหายนะได้ ถ้าคนเรารู้จักละอายตัวเองและละอายผู้อื่น ก็สามารถทำให้โลกนี้พ้นจากความหายนะได้เช่นกัน ดังนั้นผู้ที่มีความละอาย ในบาป มักจะมีความเคารพนับถือต่อบิดามารดา ครูบาอาจารย์และผู้ที่มีอาวุโสกว่า สามารถคุ้มครองญาติพี่น้องและวงตระกูลได้ ความถ่อมตัว รู้จักละอายตัวเองและละอายต่อผู้อื่น เมื่อเห็นการกระทำของผู้อื่นเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง ผู้ที่รู้จักสำนึกผิด จะไม่ทำบาปกรรมนั้นซ้ำอีก แต่ผู้ที่ไม่มีใจสำนึกผิดเลย ก็จะทำแต่ความชั่วซ้ำๆซากๆก็จะมีแต่บาปติดตัวไปตลอดไม่มีวันหมดสิ้น ผู้ที่ได้ฟังคำสอนที่ถูกต้องแล้วสามารถเข้าใจและคิดตาม เมื่อปฏิบัติตามแล้วคำสอนนั้นก็จะติดตัวเขาไปตลอดไม่มีวันลืม แต่ผู้ที่รับฟังแล้วไม่รู้จักคิดตามให้เข้าใจ และไม่ปฏิบัติตามก็จะไม่เกิดผลดีอันใดเลย ศรัทธา หิริ ความละอายแก่ใจ โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป วิริยะ ความเพียร และปัญญาเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปัญญานั้นเป็นรากฐานสำคัญที่เชื่อมโยงพลังอื่นๆทั้งสี่ การฝึกฝนตนเพื่อหนทางแห่งการตรัสรู้ ถ้าเรายังหลงติดอยู่กับเรื่องทางโลกอยู่ พูดจาแต่เรื่องเหลวไหลไร้สาระ เอาแต่นอนหลับสบายแล้ว ก็จะไม่มีโอกาสได้พบหนทางแห่งการตรัสรู้ในอย่างแน่นอน ในการแสวงหาหนทางแห่งการตรัสรู้บางคน ก็อาจพบได้เร็ว แต่บางคนก็พบได้ช้า ดังนั้นถ้าคนเรา เมื่อเห็นคนอื่นบรรลุแล้ว แต่เรายังไม่บรรลุ แล้วเกิดความเสียใจท้อแท้ ไม่มีความพยายามต่อไปล้มเลิกความตั้งใจเสียกลางคัน ถือว่า ไม่ใช่หนทางที่ถูกต้อง ถือว่าเป็นคนที่โง่เขลามาก การฝึกหัดยิงธนูก็เหมือนกัน ตอนแรก เราจะยิงไม่ค่อยถูกเป้าหมายสักเท่าไหร่ แต่ถ้าพยายามฝึกยิงบ่อยๆ ก็จะชำนาญขึ้นมาเอง ยิงถูกเป้าบ่อยขึ้น เหมือนสายน้ำที่ไหลอยู่เรื่อยๆ ไม่ขาดสายนะ ก็จะไหลลงสู่ในทะเลได้อย่างแน่นอน <coughs> ผู้ที่แสวงหาหนทางแห่งการตรัสรู้ก็เหมือนกัน ถ้าไม่เลิกล้มความพยายามเสียก่อน ก็ต้องบรรลุหนทางแห่งการตรัสรู้ได้ในวันใดก็วันหนึ่ง ดังที่เคยกล่าวมาแล้ว ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดก็ตาม เราจะได้เห็นบทเรียนที่เป็นความจริง อยู่ทุกหนทุกแห่ง โอกาสแห่งการตรัสรู้ก็เช่นเดียวกัน จะเกิดขึ้นได้เสมอไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดก็ตาม แม้แต่การเผากำยาน ก็ยังมีคนที่เคยบรรลุธรรมมาแล้ว เพราะเขาคิดว่ากลิ่นหอมของกำยาน ไม่อยู่ในสภาวะที่มีหรือไม่มี ไม่มีการไป ไม่มีการมา การที่ ทำจิตใจไว้ในสภาวะที่ว่างเปล่าเช่นนี้ นำเขาไปสู่ การบรรลุหนทางแห่งนิพพานได้ เหมือนกับชายคนหนึ่งที่ถูกหนามตำที่เท้าในขณะที่เดินไปตามทาง เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดแปลบขึ้นในใจ จึงคิดได้ว่า ความเจ็บปวดเป็นเพียงปฏิกิริยา ที่โต้ตอบของจิตใจ แหมเพี้ยนไปนะ <laughs> เมื่อมีเหตุปัจจัยมากระทบ จิตใจเพียงอันเดียวนี้แหละ ถ้าควบคุมไว้ไม่ได้ ก็จะต้องหลงติดอยู่ในกิเลสตัณหาหรือกองทุกข์อย่างแน่นอน แต่ถ้าเราสามารถควบคุมไว้ได้ ก็สามารถพบหนทางแห่งการตรัสรู้ได้ การที่เขาคิดได้เช่นนี้เอง ทำให้เขาได้บรรลุหนทางแห่งการตรัสรู้ เหมือนชายผู้ที่มีจิตใจละโมบคนหนึ่ง ได้ใคร่ครวญคิดถึงนิสัยใจคอที่ละโมบของตัวเอง และฉุกคิดได้ว่า ความโลภเป็นเพียงฟืน ที่จะต้องมอดไหม้ไป หมดไปถ้าได้จุดไฟแห่งปัญญาขึ้นมา การที่เขาคิดได้เช่นนี้ทำให้เขาได้บรรลุหนทางแห่งการรู้แจ้งในที่สุด มีผู้ที่ได้ฟังคำสอนที่ว่า จงทำใจให้สมดุล มีความยุติธรรม แล้วโลกทั้งโลกก็จะมีแต่ความเสมอภาคกัน เขาจึงปฏิบัติตามและได้คิดว่า ความลำเอียงนั้นเกิดจากจิตใจที่อยุติธรรม แบ่งแยกเขาแยกเรา เพราะความเห็นแก่ตัวนั่นเอง และเขาผู้นั้นก็ได้บรรลุหนทางแห่งการรู้แจ้ง เราจะเห็นได้ว่าสาเหตุที่จะจูงใจให้เราไปสู่การตรัสรู้ได้ มีอยู่รอบๆตัวเรา โดยไม่มีขอบเขตจำกัด ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด ในโลกนี้ มันมีความจริงปรากฏอยู่ให้เราเห็นอยู่เสมอ การเกิดดับ การเกิดแก่เจ็บตายต่างๆนานามันมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดก็ตาม ในป่าในเขาที่ไม่มีสัตว์อยู่ก็ตาม แต่มันมีต้นไม้ใบหญ้า เขาก็เกิดดับเหมือนกัน ดังนั้น ความจริงเหล่านี้แหละ ที่สามารถนำเราไปสู่ หนทางแห่งการตรัสรู้ได้